แม่ไม่ไปเอาวางไว้ฝั่งนู้นอ่ะ ตรงนี้ที่มันแคบ
ลุมกินแล้วไปลุมกินแล้ว
แม่มานี่มา
งั้นนะให้หนูกินเลยลูกไม่ต้องกลัว
โอ้ยอย่าเหยียบมือสิ
มันลุมกินหมดแล้วนะจับดีๆนะ
เอาของ
แม่เอาวางไว้ฝั่งนี้ดิโอ้
พอแล้วส้ม
มันนั่งไม่ได้นี่
พอแล้วออกไป ไม่ให้แล้ว
มันเรียกเพื่อนมันมาเต็มเลย
ไม่ต้องเรียกเพื่อนมา ไป ไป
ไป
ไปนะ ไปครับ ไปครับเดี๋ยว
นะเอาให้ปลานะ
พอแล้วให้ปลาบ้าง
อาแม่นะให้ปลาลูกมาขี้นกนะ
มาแม่นะแม่น
ไอเนี่ย
อย่าจ้างมันไม่ให้แล้ว ไปที่อื่นไม่เหยียบเหยียบขาแม่นะเอาก็มาที่จะกลัวอะไรเราเอาแม่จะฟังอะไรอย่างนั้นนะลูก
มันล่อมันนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวมันเรียกเพื่อนมา
โอ้โหของมันนะ